We are back at Super Champ, ladies and gentlemen, coming to you live from Patong Boxing Stadium, Phuket. Fight number three is about to begin here. This fight will be a female bout at fifty kilograms between Spain and Thailand. Let's meet the fighters. Our first is from the blue corner. She is thirty-three years of age, stands one hundred sixty-three centimeters tall, with a fight record of twenty-seven fights, twenty wins. Please put your hands together for Desiree Rovira from Spain. และสำหรับนักชกจากมุมแดงครับ อายุ ยี่สิบสี่ ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตรครับ ชกมาแล้ว สามสิบ ไฟต์ชนะ ยี่สิบเอ็ด จากสุราษฎร์ธานีประเทศไทย ขอเชิญพบกับแนนซี่ มกชยะลา from Thailand. และกรรมการบนเวทีครับคุณสุภตาเข้มทองคำ
มาถึงมวยคู่ที่สามวันนี้นะครับเป็นมวยหญิงพิกัดน้ำหนักห้าสิบกิโลกรัมครับ นักมวยมุมแดงแนนซี่มกชยะลาวันนี้จะพบกับมุมน้ำเงิน แม่กระทิงสาวจอมดุจากสเปนครับเดซิรี่โรวิรา
เป็นสาวสุราษฎร์ธานีนะครับวัย ยี่สิบสี่ ปี หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร มกช.ก็คือมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติก็วิทยาลัยพละศึกษาเดิมนะครับ เปลี่ยนชื่อเสียใหม่ครับ อ่ะลูกพระพละบดีครับเรียกง่ายๆสั้นๆครับสวยใช่ด้วยนะครับทางด้านของแนนซี่ อ่ะเดี๋ยวดูอาวุธครับสาวสุราษฎร์ครับพี่น้องชาวสุราษฎร์ส่งใจมาเชียร์ครับ
วันนี้แนนซี่เจอโจทย์หนักแล้วครับ เจอกับทางด้านเดซิรี่โรวีราครับ นี่เป็นกระทิงสาวพันธุ์ดุจากสเปนเลยครับ แฟนๆหลายคนน่าจะจำลีลาการชกของเธอได้นะครับ ประเภทเดินหาบูแหลกแล้วครับคนนี้วัยสามสิบสามปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตร ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเซเว่นมวยไทยยิมครับ
หลังมุมน้ำเงินน่าจะเป็นมาเทียสครับ น่าจะอยู่หลังมุมน้ำเงินครับทุกคนสวมแมสครับ อาจจะมองหน้าไม่ชัด ใช้กรรมการสุภาพสตรีครับสุภัตราเข็มทองคำครับน้องพีทภูระหงษ์อดีตนักมวยดัง ทำหน้าที่ก็ลงตัวครับกรรมการคนนี้น้องใหม่แต่ฝีมือไม่ธรรมดาอย่างว่าครับเคยชกมวยมารู้จังหวะครับ
รางวัลพิเศษจากแอนตาซินครับคุณเชื้อชัยครับยังพร้อมที่จะแจกเหมือนเดิมครับแม้ว่าจะเป็นมวยหญิงนะครับ
นี่ ครับครับ ครับ
แต่จังหวะที่น็อกกันได้โดยโดยการใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับนี่เกิดขึ้นได้เสมอนะครับถ้าทำได้ก็รับไปเลยนะครับ หนึ่งหมื่น บาทถ้ามีจระเข้ฟาดหางก็รับไปนะครับ สามหมื่น บาท
ก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับ ทีมงานทั้งหมดครับ โดยเฉพาะผู้บริหารของช่องแปดครับเปิดกว้างให้นักมวยหญิงให้กรรมการหญิง ให้ได้มีการเคลื่อนไหวครับ ต่อยอด เอาละครับนี่หน้าตาชัดๆของแนนซี่มกชยะรานะครับ นี่คือสาวหล่อจากสเปนครับ โลลิวิล่า มาเทียสถูกต้องแล้วครับขึ้นไปถอดมงคลให้เอาครับใส่กันเลยครับ
วันนี้ถือว่ามาที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับสำหรับแนนซี่ครับ ส่วนเดซิรี่โรวิร่านี่อย่างที่เรียนไปครับเราเห็นฝีไม้ลายมือกันมาแล้วหลายครั้งครับ
ครับเมืองร้อยเกาะเงาะใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็พื้นที่ไม่ไกลไม่ไกลจากภูเก็ตนี่แหละครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอีกจังหวัดหนึ่งครับสุราษฎร์ธานี
มีแข้งซ้ายหน้าเป็นอาวุธเด็ดแล้วครับทางด้านของเดซิรี่โรวิร่า
มาเมื่อสักครู่กำลังออกกำลังกายอยู่ครับ น้องแนนซี่ไปถักผมมาครับ ถามว่าค่าถักผมเท่าไหร่บอกไม่ถูกครับ ทรงโคโลนะครับทรงนี้ทรงฮิต แถวถนนข้าวสารย่านที่ช่องแปดเคยไปถ่ายมานะครับคุณมารุตครับ ถักผมถักเปียเรียบร้อยครับเอาครับเดี๋ยวดูครับ เขียนคิ้วทาปากสวยงามครับแนนซี่ อ่าครับเขาบอกว่าใช้ได้จะจริงหรือเปล่า
แห่เดินเข้าไปที่
ลูกพระพละบดีเอา เอาครับสายขวาประเคนเข้าไป
อาศัยความคล่องแคล่วรวดเร็วนะครับแนนซี่
สิบเจ็ดแห่งครับสถาบันการกีฬาทั่วประเทศ สร้างนักกีฬาเอกๆนักกีฬาทีมชาติมามากมายครับหนึ่งในนั้นก็กีฬามวยไทยครับ โอ้ยเข่าลอยเลยครับแนนซี่
ยังกันอาวุธของแนนซี่ไว้ได้นะครับเดซิรี่ครับ อาศัยความเร็วครับฟันศอกไปทีหนึ่ง เข้าออกรวดเร็วเลยครับวันนี้ครับแนนซี่ครับมาด้วยความมั่นใจ แม้ว่าจะเพิ่งมาต่อยครั้งแรกนะครับโอ้แต่ต้องบอกว่าฝีไม้ลายมือนี่เกินตัวเลยครับ แหมขวาหนักๆยาวๆมาแล้วครับเดซิรี่โรวิร่า
ต้องอย่าลืมว่าท่าทรหดอยู่ที่สาวสเปนรายนี้นะครับ โรลิวิล่า ใครที่เป็น เอฟ ซี ก็เคยเห็นลีลาแล้วครับตื้อระเบิดใช้ได้เลยครับ ยังพลิ้วอยู่ครับทางด้านของแนนซี่
มาประเภทฝีไม้ลายมือนะครับเข้าออกรวดเร็วโอ้โหหมัดขวาจิ้มไปครับทำเอาเดซิรี่โรวิล่านี่หน้าสั่นครับผายมือนะครับบอกไม่เป็นไรครับ
เอาละครับ รวดเร็วปราดเปรียวอยู่นะครับนาทีนี้ของแนนซี่
โอ้โห
น่าเตะขวาต่อยขวาครับสวยครับลูกนี้ไม้คู่นะครับแม่กลางมือกลางไม้ครับสาวสเปนบอกไม่เท่าไหร่ครับ
แม่น่าจะเป็นคู่ที่ดุเดือดอีกคู่นะครับคู่นี้
สมัยก่อนนี่มีเพลงลูกทุ่งชื่อเพลงแนนซี่เลยครับ ย้อนไปสักยี่สิบปีที่แล้วนะครับใครที่เคยฟังเพลงครับ อ่าครับสาวแนนซี่แนนแนนแนนซี่แนนแนนซี่โดนหมัดแล้ว คืนหมัดใหม่ยังไม่แม่นครับ นิ่งมากครับนักมวยสเปนรายนี้เอาครับดูครับเกร็งหัวไหล่เกร็งกล้ามเนื้อเข้าไว้ผ่านยกแรกครับ
กลับมาชมกันต่อนะครับกับมวยหญิงคู่นี้ครับแนนซี่มกชยะลากับเดซิรี่โรวิร่าครับ แม่ถ้าวันนี้มีราฟฟี่สิงห์ป่าตองมาด้วยนี่เข้ากับแนนซี่เลยครับพากันไปหา ยู เอฟ โอ ครับ อ่ะเดี๋ยวไปชมภาพช้ากันเลยครับ
นี่ครับกระโดดเตะเลยครับแนนซี่สาวพละศึกษาครับลุยแหลกครับยกแรก ยังทำได้ดีครับมาครั้งแรก แต่ว่าสาวคนนี้ ยังนิ่งอยู่ครับสาวสเปน โลวิรา ประสานแข้งครับคนหนึ่งพับนอกคนหนึ่งพับในครับ กระโดดเตะเลยเนี่ยไม้คู่ครับอย่างนี้ครับมาพร้อมๆกันครับเตะขวาต่อยขวาสวยงามครับลูกนี้ครับ นี่ครับมาพร้อมๆกันแข้งยังไม่ถึงพื้นนี่ต่อยตามเลยครับ
เมื่อสักครู่นี้น่าจะสร้างความมั่นใจให้กับทางด้านแนนซี่พอสมควรเลยครับ
แม่
เตะขวาแล้วก็กำปั้นขวา
เขียนคิ้วเขียนตาทาปากสวยงามครับอาครับ นี่คือดอกไม้เสียบนวมครับขอบคุณผู้บริหารช่องแปดครับเปิดกว้างให้กับมวยหญิง ทำให้โลกสวยขึ้นครับ ในความอ่อนแอยังมีความสวยงามในความแข็งแกร่งยังมีความอ่อนโยนครับ ว่ากันต่อครับ ต้องยืนระยะให้ได้ครับแนนซี่อาวุธสวยนะครับ แต่ว่าลูกตื้อลูกเบียดนี่ครับทีต่อทีครับจะเป็นอุปสรรคหรือเปล่าโอ้ยแทงแทงสวยครับ
แม่แต่วันนี้ครับแนนซี่นี่ต่อยแบบไม่กลัวเดซิรี่โรวิร่าเลยครับพร้อมเดินชนเดินแรกเลยครับแต่ว่ายกนี้ดูเหมือนว่าเครื่องจะติดเลยครับ
นี่ครับต้องระวังครับต้องระวังครับ
สาวจากสเปน
ลูกเสียดสีลูกตื้อลูกก่อนจากนี่แหละครับ
เริ่มเดินออกอาวุธทีเลยครับเดซิรี่โรวิร่าแข้งขวานำมาโอ้โหลูกนี้ครับ อาศัยจังหวะฉกฉวยครับทำได้ดีครับแนนซี่
ดูหัวไหล่ของนักมวยสเปนครับดูกล้ามเนื้อครับ
โอ้โห
อุ้ยมาแล้วครับเนื้อเนื้อเอาแล้วครับ ของฝากจากสเปนมาแล้วนี่ครับลูกขยี้ลูกตอกหน้านี่ต้องระวังนะครับ ล็อกแล้วต้องล็อกแน่นๆครับอยู่วงใน
โอ้โหมา
เอาเจอศอกครับหล่นเลยครับ
โอ้เจอศอกเข้าไปครับ
แม่เป๋สุดเลยครับ มองพี่เลี้ยงแล้วเอาแล้วครับ นี่ครับอย่างที่เรียนไว้ลูกปะทะนี่แหละครับนี่ครับเริ่มจะจุกแล้วครับ ตัวแข็งแล้วแนนซี่แนนซี่เจอศอกเข้าไป จะไหวหรือเปล่าครับโอ้ยไม่โต้นี่ขวางได้นะครับต้องนับแล้วครับน้องพีท
โอ้โหเปิดเกมโหดเลยครับยกนี้ครับเดซิรี่โรวิร่าครับ ตอนนี้กรรมการนับครับถึงแปดนะครับ แหมเจ้าตัวนี้สีหน้าแววตายังสู้ครับแต่ว่าเมื่อสักครู่เราเห็นครับโอ้โหโดนอาวุธไปเยอะจริงๆครับ
นี่แหละครับอย่างที่เรียนไว้ครับทีต่อทีลูกปะทะใยกล้ามเนื้อความแข็งแกร่งนี่ครับ จะประคองตัวรอดได้หรือเปล่าโอ้แล้วเวลาที่เหลือในหนึ่งนาทีเศษๆครับ โอ้ยดูเจอพายุเข้าแล้วครับแนนซี่แนนซี่แนนซี่
โอ้โห
แม่จะดูครับความแข็งแรงแข็งแกร่งโอ้ยไม่ไหวครับ
เจอหนักครับทั้งศอกทั้งหมัดทั้งแข้ง ทั้งเข่าครับ โอ้โหเบียดกระปั้นกลับหลังครับร่วงเลยครับลูกนี้
แม่ต้องนับครับไม่ไหวครับ ต้องอีกหนึ่งนับแล้วครับ
โดนไปแล้วสองนับนะครับยกนี้ครับโอ้โห
จะรอดหรือเปล่าครับแม่
ความร้ายกาจของเดซิรี่โรวิร่าครับเอาละครับรวบรวมสติรวบรวมสมาธิครับ
พยายามดึงออกซิเจนเข้าปอดลึกๆครับ จะรอดหรือเปล่าแม่มองพี่เลี้ยงกับเวลาที่เหลือครับสี่สิบวินาที ถ้าโดนอีกชุดหนึ่งนี่จบเลยนะครับนี่ครับต้องระวังครับลูกหมุนลูกผสมมาแล้วครับ โอ้โหอย่างที่เรียนครับ อาวุธต้นๆพอๆได้ครับแต่ว่าว่าปะทะทีต่อทีเนี่ยครับ แม่น้องพีทต้องเล็งแล้วนะครับไม่ไม่โต้นี่เบรกเกมได้เลยนะครับไม่ไม่โต้นี่เบรกเกมได้เลยครับ
โอ้โหมีอาการครับเจอเข่าเข้าไปครับมีอาการครับทางด้านของ แนนซี่ครับไม่ไหวครับ
ถูกต้องแล้วครับไม่ไหวครับโอ้แข็งแรงจริงครับเต็มที่แล้วครับทางด้านของแนนซี่ครับ โอ้โหแข็งแรงมากๆครับสาวสเปนรายนี้
โอ้โหประเภทขาหนักขาโหดอยู่แล้วครับ ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วครับสำหรับแนนซี่มกชยะลานะครับ โอ้ความแข็งแกร่งนี้ต้องเห็นเลยครับว่าทางด้านของโรวิร่านี่ มีเหนือกว่าแล้วครับ
นี่ครับ เข้าไป ยกมือขอโทษแสดงสปิริตนะครับทางด้านของสาวสเปนโรวิลาไว้ทางพี่เลี้ยงไว้ทางแนนซี่นะครับ โอ้โหดูครับร่างกายเนื้อตัวความ แข็งแกร่งของ หัวใหญ่ข้ามเนื้อครับ
โอ้มาแบบ
ดุจริงๆครับคุณมารุตครับ
ปึกจริงๆครับวันนี้ครับ
อ่า แหมไม่ต้องแนนซี่แล้วครับนกตานีกับคุณมารุตคนละยกนี่ผมว่าเป็นลมครับเจอสาวสเปนคนนี้อ่ะดูก่อนนะครับ
ดูครับ
เจาะขาให้พะวงครับแล้วก็โอ้โหหักศอกครับเต็มหน้าผากเลยครับ สุดเลยครับสุดตั้งแต่เตะแล้วครับนี่นับสุดท้ายครับ น้องพีทภูระหงเห็นอาการแล้วโบกมือเลยครับถูกต้องครับยืดเยื้อนี่อันตรายโอ้โหดูครับ ศอกหน้าผากเต็มๆเลยครับ ไม่ไหวครับ
ก็โดนบทหนักๆมาตั้งแต่ต้นยกแล้วครับดูกันอีกมุมหนึ่งครับฟันโชกเข้าไปครับไม่รีบร้อนเลยครับทางด้านของโรวีร่าครับ
แม่เจอเจอลูกเหมือนหมุนเจอลูกต่อยเจอลูกเข่าโดนลูกบดเข้าไปครับอ่าครับพบแมทธิวดินครับ
And ladies and gentlemen, we have our winner here in bout number three by way of T K O in round number two. Give it up for the blue corner, Spain, Desiree Herrera. ยินดีด้วยนะครับผม ผู้ชนะจากประเทศสเปนครับ ขอบคุณแนนซี่จากประเทศไทยด้วยนะครับผม สู้เต็มที่จริง ๆ นะครับผม
มวยไทย Super Champ